มาย้อนเหตุการณ์หลุมยุบที่ฟุกุโอกะ ที่นี่ค่ะสามารถซ่อมกลับมาใช้งานได้ใน เจ็ด วัน กรณีถนนทรุดบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ถนนสามเสน แขวงวชิระพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้ออกมายอมรับว่าการคืนสภาพถนนอาจทำได้ในระยะสั้น แต่การซ่อมโครงสร้างอุโมงค์ใต้ดินให้สมบูรณ์นั้น คาดว่าใช้เวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เพราะเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกันค่ะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายคนหวนนึกถึงเหตุการณ์หลุมยุบขนาดใหญ่ที่เมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ โดยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก ได้เกิดหลุมยุบหน้าสถานีฮากาตะ ขนาดประมาณ สามสิบคูณยี่สิบเจ็ด เมตร ลึก สิบห้า เมตร กินพื้นที่ถนน ห้า เลน สาเหตุก็มาจากการก่อสร้างรถไฟใต้ดินค่ะ แต่สิ่งที่สร้างความทึ่งไปทั่วโลก คือการซ่อมแซมที่รวดเร็วอย่างยิ่ง ทีมงานค่ะ ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ทรายและปูนซีเมนต์กว่า หกพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรถมหลุม พร้อมซ่อมระบบท่อระบายน้ำเสีย เปลี่ยนเสาไฟฟ้า และสัญญาณไฟจราจรที่เสียหาย จนสามารถเปิดถนนใช้งานได้ภายใน เจ็ด วันค่ะ เหตุการณ์หลุมยุบที่ฟุกุโอกะค่ะ จึงกลายเป็นบทเรียนระดับโลก สะท้อนมาตรฐานการทำงานแบบญี่ปุ่น ที่เน้นทั้งความรวดเร็ว ความปลอดภัย และการสร้างความเชื่อมั่นต่อสาธารณชนค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN